เช้าวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 อาจารย์หมอเขียวชาวกองทัพธรรมและพี่น้องมวลชนคนดี จากที่ชุมนุมเชิงสะพานชมัยมรุเชฐได้เดินทางไปร่วมงานตลาดวิถีธรรมสัญจร ณ บวรสันติอโศก เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จปรเมนทรารามาธิบดีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 พระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ขอองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญยิ่งยืนนาน โดยในงานนี้มีการจำหน่ายสินค้าราคาบุญนิยม 4 ระดับ ได้แก่ ขายสินค้าต่ำกว่าท้องตลาด ขายสินค้าขาดทุน ขายต่ำกว่าทุนและแจกฟรี สินค้าที่นำมาจำหน่ายเช่น น้ำมันพืชขายในราคาขาดทุน ขวดละ 35 บาท เครื่องใช้พลาสติก อุปกรณ์การเพาะปลูก เสื้อผ้า อุปกรณ์เครื่องครัว ของใช้จำเป็นอื่นๆ และพืชผักสดไร้สารพิษเป็นต้น ในงานตลาดวิถีธรรมสัญจรครั้งนี้ อาจารย์หมอเขียว และอาแซมดิน เรือตรีแซมดินเลิศบุตร ได้พาชาวกองทัพธรรมและพี่น้องมวลชนคนดีทั้งหลาย เดินชมตลาด เช่น ร้านพลังบุญที่จำหน่ายสินค้าจำเป็นในครัวเรือน ข้าวสาร อาหารแห้ง ร้านธรรมทัศน์ที่จำหน่ายหนังสือธรรมะ และวิชาความรู้ด้านต่างๆ ร้านดินอุ้มดาว เป็นร้านจำหน่ายสินค้ามือสองที่หลากหลายรูปแบบ และร้านอาหารมังสวิรัติที่ขึ้นชื่อในเรื่องราคาที่แสนถูกและอิ่มอร่อยด้วยมิตรไมตรี เป็นการสานพลังความดีบำเพ็ญกุศลด้วยการเสียสละทำงานฟรีเพื่อช่วยประชาชนในยามข้าวยากหมากแพง ชาวบ้านเดือดร้อน ค่าครองชีพด้านต่างๆ ราคาสูงมาก เพราะรัฐบาลมัวแต่แก้ปัญหาของตนเอง ไร้น้ำใจรับผิดชอบการเอาใจใส่ต่อปากท้องประชาชนในชาติ อาจารย์หมอเขียวได้กล่าวคติธรรมในงานนี้ว่า เศรษฐกิจดีไม่ใช่มีเงินมากๆ ค้าขายได้เงินมากๆ หรือร่ำรวยมากๆ แต่เศรษฐกิจดีคือคนเสียสละแบ่งปันเพื่อผู้อื่นมากๆ มีน้ำใจมากๆ น้ำใจที่มีคุณค่ามากกว่าน้ำเงิน ตลาดวิถีธรรมคือตลาดของการแบ่งปันเสียสละ ดังคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่ว่า นอกจากการเอื้อเฟื้อแบ่งปันกันแล้ว สัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอื่นไม่ ฉะนั้นในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ กองทัพธรรม คปท.สปปส.และเครือข่ายประชาชนคนดี ได้ร่วมกันจัดตลาดวิถีธรรมขึ้น เพื่อถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสร้างสรรค์แบ่งปันให้สังคมประเทศเกิดความอยู่เย็นเป็นสุขนั่นเอง เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ